คลิปนี้เราจะมาสอนโม Master Diabolos กันนะครับผม ซึ่งส่วนประกอบที่เราจะใช้โมเนี่ยก็จะมีนี่ก็ได้ มีแค่ตัวเดียวเลยก็ได้ หรือจะเป็นนี่ก็ได้ เพราะว่านันล็อกของเราจะใช้แค่เหล็กกับ driver ของเขา แต่ driver นั้นถ้าหาแบริ่งได้ก็ใช้แบริ่งแต่แบริ่งเริ่มหายากแล้วเราก็ใช้รีโวนี่แหละคล้ายๆกันดี ใช้ได้ดีเหมือนกันด้วย โอเค ในส่วนของ Master d e v o l o s เนี่ย เราจะปรับเป็นหมุนซ้ายนะครับผม เพราะว่าหมุนซ้ายนั้นการป้องกันของเขาจะเยอะกว่าหมุนขวานะครับผม หมุนขวาจะเน้นตีมากกว่า โอเค ปรับเป็นหมุนซ้ายแบบนี้นะครับผม แล้วก็เอานั่นล็อกมา เอาแค่เหล็กกับ driver ของเขาใส่มาประกอบบนกัน จะใส่เป็นแบริ่งก็ได้ แบริ่งก็ดีเหมือนกัน แต่แบริ่งเริ่มหายากแล้ว เราใช้รีโวของนานาล็อกนี่แหละ คุ้มสุดนะครับผม หาซื้อง่ายด้วยนะครับ เราก็ได้มาแล้ว Master Diabolos ที่เราโมมา บอกได้เลยว่าตัวนี้ดีมากๆ โอเค เอาไปลงสนามกันเลย โอเค เราจะเอา combo นี้เนี่ย มาปะทะกับลองกินุสแล้วก็วอลคิลลี่นะครับผม โอเค ไปกันเลย ลง Master Diabolos ก่อนเลย เอาไหม เดียวลอสให้ไม่ขยับเลยนะครับผม ถึกมากๆวอลคิลลี่ตีไม่เข้าเลยอะ วอลคิลลี่ตีไม่เข้าเลย โห ถึกจริงๆ โอ้ มาสเตอร์ดูเหมือนจะล้มนะ แต่เขาไม่ล้มง่ายๆแน่นอน เห็นไหมบอกแล้ว combo นี้โคตรดี ดีด้วย ติดใจติดใจ มาสเตอร์บอกเลยว่าถึกมากๆ ถึกเกิน หุ่นซ้ายด้วยไงประเด็นอะเลยดูดแรงได้ โอคิลิตีไม่เข้าเลย โอคิลิตีไม่เข้าเลย โอเคมาสเตอร์ดูเหมือนจะล้มแต่ไม่ล้มแน่นอนนะครับผม เพราะว่าเขามีไดโวรีโวช่วยอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไม่แน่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  โอ้ เสมอขออีกรอบนะเคล็ดลับในการเล่นตัวเนี้ยเวลาเจอหมุนขวาเนี่ยให้ชุดเบาๆนะครับผมเป็นไงมาดูกัน ดูดแรงอย่างเดียวนะครับผม หนามากๆอ่ะ Master Diabolos อ่ะโคตรหนา โอเควอลคิรีก็ตายแล้วนะครับผมตัวต่อไปเป็นลองกินุสนะครับผม หมุนซ้ายเหมือนกันด้วยดูซิว่าจะรอดไหมนะครับผม นี่นี่นี่โอ้ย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  หมุนซ้ายเหมือนกันด้วย ไหวไหมมาสเตอร์ไหวไหมเฮ้ยมาสเตอร์น่าจะไหวนะ เฮ้ยมาสเตอร์ไหวอยู่มาสเตอร์ไหวอยู่ ถึกจริงๆ ลองกินุสตีไม่โดนแล้วครับผมโอ้โหวิ่งอย่างเดียวโอ้ยโอ้ย อ่า อ่า สู้ได้สู้ได้อยู่สู้ได้อยู่นะโอเค รอบสุดท้ายนะครับผม ลองนุตีไม่โดนอีกแล้วขึ้นไปได้แทนแล้วนะครับผม โอ้ นี่นี่นี่ ตราบใดที่มาสเตอร์ไม่ออกสนามเนี่ยมาสเตอร์ชนะแน่นอนนะครับผม ว่าเขาถึกมากๆโอเค โอเคเดี๋ยวไปสรุปกันเลยดีกว่าโอเคมาสรุปกันสาเหตุที่มาสเตอร์ดีวอลอสนั้นถึกได้ขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า layer ของเขาที่เป็นแนวโค้งๆนะครับผมเห็นไหม แล้วก็ เหล็ก wheel เนี่ยเป็นเหล็กที่สมดุลมากๆเพราะว่าเหล็กเขากลมมากนะครับผมเป็นเหล็กอีกเหล็กหนึ่งที่บอกได้เลยว่า meta โคตรๆแล้วก็ไดเวอร์รีโวนี่ก็การตายด้วยเช่นกันแต่ให้ทางที่ดีเนี่ย ใช้แบริ่งก็จะดีกว่าแต่แบริ่งเริ่มหายากแล้วใช้เป็นรีโวนี่แหละดีสุดนะครับผมโอเคถ้าใครอยากโมตามเนี่ยให้ไปหาซื้อนานาล็อกมานะครับผมก็โมได้แล้วครับผมตัวนี้โมไม่ได้ไม่ยากนะครับผม ของดีโคตรๆโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย